เหตุน้ำท่วมใหญ่ในปีนี้นะครับก็ส่งผลให้รัฐบาลตั้งคณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อวางระบบการบริหารจัดการน้ำหรือว่ากยน.และคณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อการฟื้นฟูและสร้างอนาคตประเทศหรือว่ากยอ.ด้วยเจตนาที่จะฟื้นฟูบ้านเมืองให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติคู่ขนานกันไปกับการวางแผนรองรับสถานการณ์น้ำในอนาคตนะครับซึ่งขณะนี้ก็ได้ข้อสรุปที่จะดำเนินการแล้ว หก ข้อด้วยกันครับโดยประธานกยน.นั้นยืนยันนะครับว่าแผนเร่งด่วนจะแล้วเสร็จและรับมือกับฤดูฝนในปีหน้านะปีหน้านี้ได้นะครับติดตามเรื่องนี้จากคุณวิรยุทธ์วิริยะสัจจจิตครับ
ซึ่งขณะนี้น้ำมวลน้ำจากทางเหนือนั้นไหลลงยังสู่ภาคกลางแล้วนะคะ
เช้านี้ระดับน้ำที่ท่วมบนถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งจังหวัดนครสวรรค์เพิ่มสูงขึ้นครับ
ไม่คิดว่าจะท่วมเพราะว่าเห็นเขาตั้ง เขื่อนทำอะไรต่ออะไรกันหลายชั้นนะครับ
สถานการณ์น้ำท่วมใหญ่ครั้งรุนแรงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นำมาซึ่งความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สิน ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัย สวนไร่นา โรงงาน และนิคมอุตสาหกรรม ในพื้นที่ สิบ จังหวัด ไม่เว้นแม้แต่ศูนย์บัญชาการเฉพาะกิจของรัฐบาล อย่างศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย หรือสปภ.ที่สนามบินดอนเมือง ส่งผลลบต่อความเชื่อมั่นในรัฐบาล ภายใต้การนำของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรี ที่ต้องรับมือกับสถานการณ์ครั้งประวัติศาสตร์ครั้งนี้ การแต่งตั้งคณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อบริหารจัดการน้ำ หรือกยน.ที่มีนายกิติรัตน์ ณ ระนอง รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานนั้น นายกรัฐมนตรีวางเจตนาไว้เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ในอนาคต ทั้งแผนเร่งด่วนระยะสั้นและระยะยาว โดยวางหลักการกรณีเร่งด่วนต้องแล้วเสร็จภายใน หก เดือน หรือก่อนเดือนพฤษภาคมปีหน้า เพื่อให้ทุกภาคส่วนพร้อมรับมือกับทุกเหตุการณ์ในฤดูฝนที่จะมาถึง ขณะที่ระยะยาวต้องจัดทำเป็นแผนงานหรือ Master Plan โดยกำหนดเป็นยุทธศาสตร์ด้านการบริหารจัดการน้ำอย่างบูรณาการ
เขาคงต้องออกกฎหมายใหม่ นะครับ ยังยังไม่ถึงขั้นเพราะว่าการศึกษา master plan หรือแผนแม่บทอยู่นะครับ แล้วก็ถึงเรียนนะครับว่าเราคงต้องใช้เงินหลายแสนล้านเนี่ยเพราะฉะนั้นการจะใช้เงินหลายแสนล้านเนี่ยจะมาใช้กับกรอบของงบประมาณตามปกติเนี่ยคงไม่ไม่เหมาะนะครับ
ซึ่งในขณะนี้กยน.ได้เห็นชอบในหลักการแก้ปัญหาน้ำแล้ว หก ข้อ คือแนวทางการแก้ไขด้านวิศวกรรมและการก่อสร้างที่เป็นอุปสรรคในการระบายน้ำออกสู่ทะเล ให้องค์การความร่วมมือระหว่างประเทศของญี่ปุ่นหรือไจก้าใช้ระบบเรดาร์คำนวณปริมาณน้ำเพื่อวางมาตรการรองรับล่วงหน้า การกำหนดพื้นที่รับน้ำให้ชัดเจนควบคู่กับการช่วยเหลือค่าชดเชยในการเวนคืนที่ดิน การวางระบบป้องกันและอนุมัติให้ค้นหาแหล่งเงินทุนเพื่อดำเนินการโครงการนั้นๆตามแต่เหมาะสม ไม่เพียงแต่สถานการณ์น้ำที่มากเกินกว่าจะรับมือเท่านั้นนะครับการบริหารจัดการปัญหาก็นับเป็นอีกวิกฤตหนึ่งของรัฐบาลซึ่งภายหลังสถานการณ์คลี่คลายก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อวางระบบการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำหรือกยน.ชุดนี้ขึ้น และแม้ว่ารัฐบาลจะเชื่อมั่นในระบบที่วางไว้ แต่ก็มีข้อท้วงติงและข้อเสนอแนะในระบบนั้นให้มีความรอบด้านมากขึ้น
ลงคลองหกวา จากคลองหกวาพอพ้นจากเขตป้องกัน เข้าแนวพระราชป้องกันทางด้านตามทางด้านตะวันออกแต่เนี้ยต้องผลักน้ำจากคลองหกวาผลัก
โดยนายปราโมทไม้กลัดหนึ่งในกรรมการกยน.ยังมองว่าการวางแนวทางบริหารจัดการน้ำของกยน.ยังไม่ชัดเจนเพราะต้องกำหนดยุทธศาสตร์ภาพรวมของปัญหาทั้งประเทศ พร้อมเน้นย้ำว่าควรให้ความสำคัญกับการค้นหาวิธีเร่งระบายน้ำออกสู่อ่าวไทย ก่อนที่จะกำหนดแผนแม่บท การวางโครงสร้างหรือวิธีการบริหารจัดการน้ำ และเห็นควรมีองค์กรใดองค์กรหนึ่งรับผิดชอบต่อการระบายน้ำในระยะสั้นและระยะยาว
วิธีการระบายน้ำของกรมชลประทานที่ได้นำเสนอไปแล้วนะคะแล้วก็การติดตามอื่นๆเดี๋ยวก็คงจะหามาตรการอื่นพยายามอย่างเต็มที่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการว่าจ้างเอกชนที่เชี่ยวชาญศึกษาสภาพภูมิศาสตร์และการเปิดเวทีรับฟังความเห็นจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเพื่อความรอบด้านในการบริหารจัดการน้ำ
จะองค์กรแบบไหนที่จะทำอะไร ด่วนฉุกเฉินเนี่ย ไม่ใช่องค์กรพิเศษที่เรียกว่าเป็นเอกเทศไม่ใช่นะแต่การปฏิบัติการลดขั้นตอนลดอะไรซะเจ้าหน้าที่เอายืมมาเนี่ยก็เป็นข้อแนะนำซึ่งผมก็เห็นด้วย ผมก็นี่ในรูปแบบขององค์กรเนี่ยการจัดการปัญหา อุทกภัยอะไรแบบนี้องค์กรต้องคิดนะ ไม่ใช่กยน.อยู่อย่างนี้กยน.นี่ไม่ไหวนะ ต้องมีองค์กรไม่ใช่กรมชลประทานนะไม่ใช่กรมนั้นไม่ใช่กรมนี้ ผมรู้ดีว่ามันทำไมไม่ใช่แต่ว่าไม่ใช่หรอก เวลานี้องค์กรปฏิบัติการนะสำคัญ ใครอ่ะเราจะต้องมาจูนกันอีกว่าใครสภาพัฒน์ ดูเหมือนก็อาจจะไม่ใช่ ว่ามันต้องมีองค์กรอย่างไร
การไม่สามารถคาดการณ์ถึงปริมาณน้ำในช่วงฤดูฝนหรือเหตุอุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้ แต่ข้อบกพร่องผิดพลาดที่เกิดขึ้นตลอด สอง เดือนกับสถานการณ์มวลน้ำก้อนใหญ่ สองหมื่น ล้านลูกบาศก์เมตร จนนำมาซึ่งความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินกว่า สองแสน ล้านบาท น่าจะเป็นบทเรียนที่เพียงพอให้กยน.หรือรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่จะบริหารจัดการปัญหาในอนาคตจะด้วยระบบด้วยแผนหรือด้วยงบที่ตั้งไว้สูงกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาทให้เกิดประสิทธิภาพได้ วิรยุทธ์ วิริยะสัจจิต ไทย พี บี เอส รายงาน